คดีนี้ไปดูเมียรู้ผัวไม่รู้ตำรวจเลยรู้เลย
ผมร้อยตำรวจตรีบุญช่วยเศรษฐชิดกับรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองชัยภูมิสืบทราบว่ามีเป็นเจ้ามือจำหน่ายหวยสลากสลากกินรวบนะ
คุณตำรวจถือหลักฐานมาจับผู้ชายบ้านนี้ข้อหาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแต่มาเจอเมียเข้าซะก่อน
น้องแฟนน้องอยู่ไหม
ทำไมอ่ะ
มีคนเขาแจ้งมาว่าแฟนน้องเป็นเจ้ามือหวย
เฮ้ยไม่ได้เป็น
อ่าเป็นไม่เป็นไว้ว่ากันทีหลังตกลงเขาอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่งั้นขอค้นหน่อยไม่อยู่งั้นขอค้นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย
คนไม่ได้ก็บอกว่าไม่อยู่ไง
เอาก็ขอค้นหน่อย
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นั่นไม้เด็ดแก้ผ้าแล้วหาว่าตำรวจจะปล้ำล่อตำรวจให้ออกไปก่อนจะได้ไม่จับสามีไอเดียแจ่มว่ะเจ๊
เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย ผ้าถุงเฮ้ยน้องจ๋าผ้าถุงอยู่นี่ เฮ้ยอยู่นี่
ไม่ใช่เขาล่อตำรวจให้แกหนีจะตามเขาไปทำไมไอ้บ้า
น้องจ๋า
เฮ้ยเขาลงทุนแก้ผ้าขายหน้าให้แกหนียังจะโง่ตามเขาไปทำไมหนีไปเด้
ช่วยเฮ้ยเฮ้ยกลับไปกลับไป
ผ้าถุงอยู่นี่
บอกให้มึงกลับไปกลับไปกลับไป
ผ้าถุง
บอกให้มึงกลับไป
พี่บอกผ้าถุงอยู่นี่
กลับไป
โอ้ย
นั่นมันวิ่งถึงทันน่ะมันหวงเมียมันมากเลยหวงทำไมอะตอนเนี้ย
คันดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ย
ก็คุณเป็นเจ้ามือหวยเนี่ย
อุ้ยไอ้ไอ้เวรไอ้โง่ อุตส่าห์วิ่งแกมาไม่ยอมมาโทษตาดิไอ้
เออเอาให้แรงอีกทีไหมเพื่อสมองจะโล่งกว่านี้แหมรักเมียว่างั้นโถไอฮิปโป
เขานุ่งกระโจมอก แก้ผ้าถุงลงวิ่งไล่จับตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยชาวบ้านตำรวจจะข่มขืนตำรวจจะขึ้นมาข่มขืนชาวบ้านก็ยืนดูเต็มผัวก็วิ่งตามเอาผ้าถุงไปให้เมียนุ่ง
นอกจากแก้ผ้าเอาหน้ารอดแล้วแก้ผ้าให้ผัวรอดก็มีหน้าเนี่ย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีบุญช่วยวิเศษชิดรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองชัยภูมิเจ้าของเรื่องแก้ผ้าช่วยสามี